ละวันนี้ก็มาฟังธรรมะกัน ที่หน้าผากัน เป็นธรรมะจากภูผา เป็นธรรมะอยู่ในบรรยากาศภูเขา สิ่งไหนพอฟัง เป็นคติเตือนใจก็ได้ฟังกัน กิจกรรมของมนุษย์ก็ไม่มีอะไรมาก ฟังเห็นแล้วก็รู้ สามอย่างนี้แหละดีนักหนา ได้ยินได้ฟัง เรียกว่า ตาดูหูฟัง อะไรที่เป็นความดีต้องศึกษา อะไรที่จะทำให้ความฉลาดเกิดขึ้นก็ต้องฟัง เกิดมาก็ต้องเรียนรู้เรียกว่าฟัง เรียนรู้จากพ่อจากแม่จากครูจากอาจารย์ จากพระเจ้าพระสงฆ์จากครูบาอาจารย์ จากพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าฟัง ฟังเป็นกิจกรรมที่เราต้องใช้หูทุกวัน ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เพียงแต่ว่าเราฟังให้เป็นประโยชน์เท่านั้น หรือฟังให้เกิดปัญญาเท่านั้นแหละ อันนี้กิจกรรม ในการฟังจะเป็นประโยชน์กับเรา เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องใช้มากคือการฟัง หรือว่าการเรียนรู้ ภาษาบาลีท่านเรียกว่าสุตะคือฟัง สุดสูสังละพะเตปัญญัง ฟังด้วยดีฟังด้วยสติย่อมเกิดปัญญา ข้อที่สองทิฏฐิคือความเห็น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของมนุษย์ ที่มนุษย์ต้องแสดงความเห็นทุกวัน เห็นผิดก็มีเห็นถูกก็มี ใครเห็นกับตัวเองก็ว่าดีใครไม่เห็นกับตัวเองก็ว่าไม่ดี ความเห็นนี้เยอะ พระพุทธเจ้าจึงเป็นบัญญัติเป็นข้อแรก ในอริยอริยมรรคมีองค์แปดว่าสัมมาทิฏฐิให้เห็นชอบนะ เพราะว่าความเห็นมันจะหลั่งมา แม้คนไม่รู้ก็แสดงความเห็นได้ ในความเห็นที่เป็นภายนอกนี่เยอะมาก แต่ความเห็นที่เป็นภายในคือตัวของเรา เห็นบาปบุญคุณโทษเห็นดีเห็นชั่วในตัวของเรานี่ อันนี้เราต้องมีความเห็นในตัวของเราตรวจสอบตัวของเรา ให้เห็นในตัวของเรา เห็นว่าสิ่งที่เรา ทำอยู่นั้นควรไม่ควรถูกหรือผิด และดีหรือไม่ดีให้เห็นเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ เห็นว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีพระนิพพานมี เห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เห็นว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องรู้จักบุญจักคุณ ต้องรู้จักประวัติศาสตร์ของตัวเอง ที่มาเป็นเราเป็นมาอย่างไร ต้องรู้จักคุณของพ่อของแม่และคุณของแผ่นดิน ข้าวแดงแกงร้อน ผู้ที่เลี้ยงเรามา อันนี้ทิฏฐิความเห็นอันนี้เป็นกิจกรรมที่มนุษย์ต้องเห็นกันทุกวัน ต้องสืบทอดกันไปทุกวัน ต้องแสดงความเห็นมากน้อยก็ต้องมีกันทุกวัน ถ้าสติไม่ทันความเห็นนั้นก็ บิดไป ความเห็นมันบิดไปแทนที่จะถูกมันก็ผิด เพราะว่าสติตามไม่ทัน สติไม่มีความรู้เท่ารู้ทัน ความเห็นนั้นก็บิดไปเบือนไปเรียกว่าบิดเบือนไป ถ้ามีสติ <coughs> มีสมาธิ <coughs> ความเห็นนั้นก็ถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ อันนี้ความเห็นนี่ก็สำคัญ ดังนั้นมนุษย์เราทุกวันมันก็ต้องมีความเห็น มีความคิดความปรุงกันอยู่ทุกวัน ดังนั้นท่านจึงให้มีจิตภาวนา อบรมทางด้านจิตใจของเราตลอดเวลา เพราะตัวความเห็นนี้มันสำคัญ เห็นมันก็ต้องเห็นเองรู้เองในตัวของเรา ที่เรียกว่าสันทิฏฐิโก คือเห็นในตัวของเรา เห็นในสมาธิ เห็นในการฝึกอบรมจิตใจของเรา นี่การเห็นนี่จึงสำคัญ การเห็นนี่จึงมีความดีงามอันสำคัญ <coughs> ในตัวของเรา อันนี้มนุษย์ทุกวันก็ต้องมีความเห็น ยิ่งทุกวันนี้การแสดงความเห็นยิ่งเยอะ สารพัดความเห็น แต่ความเห็นนั้นจะเป็นความเห็นอันบริสุทธิ์หรือเปล่านั้น อันนี้สำคัญ ถ้ามาจากใจของคนมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ความเห็นนั้นก็บริสุทธิ์ ความเห็นนั้นก็เป็นอันเชื่อได้ ถ้าไม่มีศีลมีธรรม ปากไม่มีศีลมีธรรม ใจไม่มีศีลมีธรรมการกระทำไม่มีศีลมีธรรม ความเห็นนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์ เป็นความเห็นผิดไปเสีย เพราะแสดงออกจากความไม่มีศีลมีธรรม แสดงออกจากความไม่บริสุทธิ์ใจ อันนี้มนุษย์เราต้องมีความเห็นกันทุกวัน มีการแสดงความเห็นกันทุกวี่ทุกวัน ข้อที่สามคือญาณความรู้ความหยั่งทราบ อันนี้เป็นกระบวนการของมนุษย์ ถ้าเกิดมาแล้วไม่ได้เรียนได้รู้ไม่ได้หยั่งรู้จริงๆไม่ได้รู้ถ่องแท้ถึงเรื่องนั้นๆมนุษย์ก็เป็นผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ เพราะไม่ได้รู้ในสิ่งที่ควรรู้ ไปรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้ เมื่อไปรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้มันก็ไม่เป็นประโยชน์ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรรู้ ถ้ารู้ในสิ่งที่ควรรู้ก็เป็นประโยชน์ รู้ รู้ในสิ่งที่ควรรู้ รู้ในอริยสัจธรรมทุก สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยรู้ในอันเนี้ยเรียกว่า ญาณังคือความหยั่งรู้ เป็นความรู้ ให้มีความรู้ความเข้าใจในในตัวเอง คือรู้โดยจิตตภาวนา รู้โดยปัญญา นี่มนุษย์วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ต้องเป็นไปอย่างนี้ มีสุตะได้ยินได้ฟังเรียนรู้มีทิฏฐิความคิดความเห็นซ่านออกไป และญาณ มีความรู้ที่เป็นความรู้แท้รู้จริง รู้ในสิ่งที่ควรรู้ทราบในสิ่งที่ควรทราบ เข้าใจในสิ่งที่ควรเข้าใจ นี่แหละภาพของมนุษย์ เมื่อ ได้ยินได้ฟัง เมื่อมีความรู้ความเห็นเป็นสัมมา เมื่อมีความหยั่งรู้หยั่งทราบตามหลักพระพุทธศาสนา ผู้ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็เข้าใจโลกสมัญญาเรียกว่าโลกสมมุติ เหมือนรถคันหนึ่งก็สมมุติว่ารถ ขันธ์หรือสังขารสมมุติว่าเป็นสัตว์เป็นคน ก็เหมือนรถคันหนึ่งรถยนต์คันหนึ่งเขาสมมติว่านี่เป็นรถ แต่เวลามันอยู่คนละที่ละทางเขาไม่เรียกว่ารถยนต์ ล้ออยู่ที่หนึ่ง ประตูอยู่ที่หนึ่งเครื่องยนต์อยู่ที่หนึ่ง อะไรอะไรคือคนละทิศละทางเขาไม่เรียกว่ารถ เมื่อไหร่จะมาประกอบกันเขาเรียกว่ารถ ขันธ์หรือสังขารของเรานี้ จับมารวมกันนี่ตาหูจมูกลิ้นกายแขนขาเขาเรียกว่าคนว่าสัตว์ อันนี้โลกสมัญญา โลกสมมุติโลกบัญญัติ เมื่อเราอยู่กับของพวกนี้ เราก็ต้องศึกษา เพื่อจะไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ เพราะมันเป็น โลกบัญญัติโลกสมมุติ มันเป็นสิ่งที่เป็นสภาวะอันหนึ่งเท่านั้นเอง อันนี้การศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ถ่องแท้ในจิตใจของเราที่พระองค์ทรงสั่งสอนนั้น เพื่อให้เราไม่ยึดติดในโลกสมมุติอันนี้ หรือให้เราเราไม่ยึดถือในโลกสมมุติอันนี้ เนี่ยในทางธรรม ท่านจึงว่ามนุษย์ทุกคน มันก็มีกระบวนการในการสรรสร้างคุณงามความดี ในการฝึกตัวฝึกตน ในสุตะได้ยินได้ฟังเรียนรู้นี่ต้องมีกันทุกวันเลย ต้องฟังเทศน์ฟังธรรม ต้องใส่ใจต้องศึกษาในสมถะ คืออุบายทำให้ตนสงบใจ สงบจิต วิธีการอันใดที่จะเป็นที่สงบจิตสงบใจ เราก็ต้องทำวิธีการอันนั้นอย่างกินมากนอนมาก ใจไม่สงบฟุ้งซ่านเราก็อย่าไปกินมากนอนมาก ต้องศึกษาวิธีการ ไปอยู่กับคนหมู่มากยุ่งเหยิงวุ่นวายก็ปลีกตัวออกมาหาที่สงบสงัด หาที่สันโดษ หาที่วิเวก ก็ต้องดู ดูตัวของตัวเองดูใจของตัวเอง ต้องหาวิธีการ ทำให้ตัวเองสงบใจด้วยการเรียนรู้ด้วยการได้ยินได้ฟัง ในพุทธพจน์พุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ในคำสอนของครูบาอาจารย์ ฟังแล้วก็มาคิดเรียกว่ามามีความเห็น ในสิ่งนั้น ก็ซักฟอกทิฏฐิของตัวเองให้เห็นชอบ เป็นสัมมาทิฏฐิ ซักฟอกทิฏฐิของตัวเองความเห็นนั้น ให้เป็นความเห็นอันถูกต้อง ความเห็นหรือความคิดนั้นให้มันถูก หัวสมองคิดให้มันดีๆจิตใจ คิดให้มันดีๆให้มีเมตตาการุณ โลกอันนี้ใจถ้ามีเมตตาการุณแล้วโลกมันก็สงบ มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่อง บั่นทอนจิตใจหรือทำลาย ความสุขของเราลงไปได้ถ้ามีเมตตาการุณอยู่ในใจของเรา คือมีความรักความปรารถนาดีและความเกื้อกูล อ่านไม่เอากิเลสเป็นที่ตั้ง อ่านไม่เอากิเลสเป็นนายหน้าให้มันนำทางเราเราเอาธรรมเป็นเครื่องนำทาง เอาธรรมเป็นธงนำทางคือพุทโธธัมโมสังโฆ ในความคิดความเห็นคิดให้มันถูกให้มันดี แต่คิดผิดมันก็ผิดไปตลอดนั่นแหละ ความคิดความปรุงนี้สำคัญบางคนคิดผิด เขาเรียกว่าความหลงมันพาคิดผิด มนุษย์จึงไม่มีที่จบแห่งความคิดไปได้เรื่อยๆตามยุคตามสมัยตามกาลเวลา แต่พระพุทธเจ้าท่านหยุด ไอ้ความเห็นผิดนั้นได้ ด้วยการเจริญสติสมาธิปัญญา จากนั้นญาณความรู้จริงๆให้ท่องแท้ในจิตใจของเรา ให้รู้เข้าใจในจิตใจของเรา เรียนรู้ในตัวเราในสมถวิปัสสนา เรียกว่า ญาณังคืออย่างทราบ ญาณังอุทปาติ ปัญญาอุทปาติ วิชชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่จิตใจของเราได้ฝึก ได้ภาคเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติ น้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรานี่เป็นหลักอันสำคัญ ที่จะได้ประพฤติปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงในตัวของเรา นี่แหละการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรม มันก็วนๆอยู่กับโลกสมมุติอันนี้แหละ เมื่อเราอยู่ในโลกอันนี้ เราก็ใช้โลกอันนี้ให้เป็นประโยชน์ เมื่อเรามีชีวิตอยู่เราก็ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ เมื่อเรายังใช้ขันธ์อันนี้ได้เราก็ต้องใช้ขันธ์อันนี้ให้เป็นประโยชน์ทั้งสุตะคือการได้ยินได้ฟังเรียนรู้ ให้เป็นไปในฝ่ายศีลฝ่ายธรรม ในฝ่ายกุศลกรรมเสมอๆความคิดความเห็นเหมือนกัน ให้รักษาความคิด ให้มันเป็นไปในฝ่ายศีลธรรมในความสงบใจของเรา คิดพิจารณาให้มันถี่ถ้วนในตัวของเรา จากนั้นความรู้จริงหรือว่าญาณความหยั่งทราบในตัวของเรา เราก็ต้องศึกษานี่กระบวนการของชีวิตของเราวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เป็นไปแบบนี้ทุกคน เพียงแต่ว่าจะจับมาประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้องหรือไม่เท่านั้น ถ้าจับมาประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้องดีงาม มันก็เป็นประโยชน์ในตัวของเราอย่างยิ่งทีเดียว เพราะความรู้อันท่องแท้ เป็นความรู้ที่พระพุทธองค์ทรงประทานมา ให้เหล่าสาวกสาวิกาได้ประพฤติปฏิบัติ พระองค์ได้ถ่ายทอดก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานแล้ว ถ่ายทอดความรู้อันนี้ ก็หวังว่าจะมาถึงพวกเราทุกๆคนในความรู้อันนี้ เมื่อมาถึงเราทุกๆคน มาถึงกายถึงจิตเราทุกๆคน เราทุกคนก็ควรจะน้อมกายน้อมจิตของเรานำมาประพฤติปฏิบัติ ขจัดปัดเป่ากิเลสน้อยใหญ่ในจิตใจของเรา ในกิเลสทั้งหมดก็คือความยึดความติด ความหลงมัวเมานี่แหละ ถ้าเราเข้าใจโลกสมมุติ แล้วก็ใช้มันไป ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโวหารของโลก โลกเขานำมาพูดนำมาคิดนำมาปรุง ปรุงแต่งขึ้นมาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เป็นสมมุติอันหนึ่งเท่านั้น ที่จริงสภาวะแท้ๆมันไม่เป็นเช่นนั้น ให้เราความจริงอันนี้ เข้ามาสู่ใจของเรา อันนี้เรียกว่าภาคปฏิบัติ ภาคขจัดปัดเป่า สิ่งไม่ดีออกจากกายวาจาใจของเรา นี่ถ้าเราทุกคนพินิจพิจารณาอย่างนี้ได้ยินได้ฟังแล้วก็ใคร่ครวญอย่างนี้ โยนิโสมนสิการ ใคร่ครวญแล้วก็นำมาเป็นธรรมานุธรรมปฏิปันโน ก็เป็นช่องทางให้เปิดจากของอุตปาธิ เปิดไปทางดวงตาให้เห็นธรรมในตัวของเรา ก็เริ่มจากฟังฟังจากใครฟังจากสัตบุรุษ ผู้รู้ผู้ฉลาด ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรปฏิบัติเป็นธรรม ผู้ควรสักการะบูชาเป็นขวัญตาขวัญใจ ผู้ควรกราบไหว้เป็นทักขิไณยบุคคล ผู้ควรอัญชลี อันนี้การได้ยินได้ฟังและไปฟังจากท่านเหล่านี้มันก็จะจบเรื่อง ถ้าไปฟังนอกนี้ก็จะไม่จบเรื่องเพราะมนุษย์นี้ไม่เคยจบ ฟังแล้วก็พูดแล้วก็คิดไม่เคยมีที่จบไม่เคยมีที่ยุติไปของมันเรื่อย โง่ที่สุด ก็คิดว่าฉลาดที่สุดเหมือนกัน <laughs> เพราะความโง่มันคิดว่าฉลาด เพราะคนฉลาดจริงๆเขาไม่ได้สนใจความฉลาดแบบนั้น เขาสนใจการชำระสะสางตัวของเขาเองให้สะอาดบริสุทธิ์ อันนี้เป็นประการสำคัญเหมือนกัน นี่ถ้าจะเปิดดวงตาให้เห็นธรรม ก็ต้องสัพปุริสังเสวะ คบท่านผู้ดีจริงๆหรือว่าหาทางที่ดีจริงๆหาทางที่ถูกที่ควรจริงๆแม้พระพุทธองค์จะทรงปรินิพพานไปแล้วเราก็เข้าไปนั่งใกล้ได้ ศึกษาพระธรรมใกล้พระองค์ได้ เพราะว่า โยโวอาน โยโวอานันทะธัมโม จะเดสิโตวินโยจะเดสิโตปัญญโตโสมมัจเจนะสัทธา สิ่งที่พระองค์ทรงแสดงไว้นั้น เป็นศาสดาของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ประทานอย่างอื่นประทานธรรมวินัยนี้เอาไว้ ดังนั้นการที่เราได้เข้าไปศึกษาพระธรรมวินัย ก็ถือว่าเราไปนั่งใกล้พระพุทธเจ้า อยู่ต่อหน้าต่อตาพระพุทธองค์ ไม่ได้ห่างเหินกันเลย ก็คือไม่ห่างเหินจากสติ ก็คือไม่ห่างเหินจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้เปิดดวงตาของเราขึ้นไป นะสัทธรรมสวนะก็ฟังเทศฟังธรรม เอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่าธรรมวินัยนั้น มาประพฤติปฏิบัติเป็นศีลเป็นธรรม เป็นได้ทุกภาคชั้นญาติโยมก็ได้พระเณรก็ได้ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด พระสูตรพระอภิธรรมพระวินัยเหล่านี้ นำมาศึกษาได้ทุกผู้ทุกคน สามารถศึกษาได้ทั้งพระทั้งโยม นำเข้ามาสู่ใจของเราได้ทั้งนั้น สร้างความเห็นให้มันเป็นความเห็นชอบ เห็นถูก เห็นถูกต้องตามบท พระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ และความเห็นก็เกิดขึ้นที่ใจของเรา คือเห็นตัวเอง เห็นสติเห็นสมาธิเห็นปัญญา เห็นธรรมะเหล่านี้ในตัวเองในตัวของเราเอง ฝึกจนมันเห็นคือสงบในใจของเราเอง จากนั้นทางด้านปัญญา ก็เจริญปัญญาให้กว้างไกลออกไปอีก อันนี้เรียกว่าเปิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาจากของอุตปาทิญาณังนี่ก็อย่างทราบขึ้นมาในตัวของเรา ในทุกสมุทัยนิโรธมรรค ปัญญาความรอบรู้ ในกองสังขารรอบรู้ในโลกสมมุติ อันที่เขาบัญญัติกันมาสิ่งนั้นสิ่งนี้ ที่เก่าเชื่อถือกันมานั้นมันจะเป็นไปได้แค่ไหน เราก็มาตัดสินด้วยข้อประพฤติปฏิบัติของเรา ว่าเราจะวางโลก วางกิเลสให้สูญสิ้นไปจากใจของเราได้อย่างไร เราจะทำอย่างไรให้กิเลสมันหมดหวังในตัวของเรา เราไม่ต้องไปหมดหวังในสิ่งไหนทั้งนั้น ให้กิเลสมันหมดหวังในตัวของเรามันก็จบกันไป มันหวังอะไรกับเราไม่ได้ให้โลภเราก็ไม่โลภให้โกรธเราก็ไม่โกรธให้หลงเราก็ไม่หลง มันสอนให้มัวเมาเราก็ไม่มัวเมา ศีลธรรมเราก็ไม่เสื่อมทรามมีแต่เจริญรุ่งเรืองในจิตใจของเรา นี่ปัญญาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ แสงสว่างกระจ่างแจ้งก็เกิดขึ้นในจิตใจของเรา สงบลงที่นี่สว่างลงที่นี่ หลุดพ้นที่นี่คือหัวใจของเรานี้ นี่เรียกว่าญาณความอย่างรู้อย่างทราบ จนเกิดอาโลโกอุทปาธินี่เปิดดวงตาภายนอกภายในในใจของเรา นี่กระบวนการการประพฤติปฏิบัติของมนุษย์ของสัตว์ผู้จะหวังความพ้นทุกข์ ก็ไม่อื่นไปจากนี้ อยู่ในศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธธรรมพุทธเจ้า ที่ทรงประทานไว้ดีแล้วจนกระทั่งตกทอดมาถึงพวกเราทุกๆคน ท่านบัญญัตินั้นสอนนั้น ก็เพื่อมาถึงเราทุกคนที่นั่งฟังอยู่ณเวลานี้ ท่านถึงได้ประทานเอาไว้แบบนี้ นี่แหละข้อประพฤติปฏิบัติ ที่เราได้ยินได้ฟังก็ควรจะน้อมมาประพฤติปฏิบัติ เป็นส่วนดีในตัวของเราเป็นส่วนวิเศษในตัวของเรา นี่นำมาให้เกิดคุณธรรมดีงาม ในตัวของเราจะเป็นสารคุณอันดียิ่ง และเป็นทางอันประเสริฐอย่างยิ่งในกายวาจาใจของเรา ในการฝึกตัวฝึกตนฝึกจิตฝึกใจเป็นอย่างนี้เอง และน้อมเข้ามาในกายวาจาใจของเรา ก็จะดีงามอย่างนี้เอง นี่วันนี้พูดให้ท่าน ทั้งหลายได้ยินได้ฟัง จะได้ปล่อยวาง กับบางสิ่งบางอย่างในตัวของเราได้บ้าง หรือจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นสมมุติ ของปลอมไม่ควรยึดถือ อันนี้เป็นวิมุตติ คือใจสงบใจสว่างในตัวของเรา เป็นทางเป็นไปเพื่อความดับกิเลสและหลุดพ้น ไม่เวียนวนให้วุ่นวายในหัวใจของเราอีกต่อไป นี่เป็นวิธีการฝึกปฏิบัติที่องค์ พระบรมศาสดาประทานมา ถ้าเราจะเดินตามไปทางนี้เราก็ปฏิบัติไปตามนี้ ถ้าเราเห็นว่าทางที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน เป็นทางการเรียนรู้ได้ยินได้ฟังเป็นไปเพื่อชำระสะสาง ทิฏฐิความเห็นก็เป็นไปเพื่อชำระสะสาง เป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็น ปัญญาญาณคือความรังอย่างรู้ ความสงบสว่างในใจของเราก็เป็นไปเพื่อความชำระสะสาง ให้กิเลสสูญสิ้น ไปจากจิตจากใจของเรา นี่แหละวันนี้พูดท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นธรรมะ ที่จะพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังมากน้อย ก็เป็นธรรมะสื่อถึงท่านทั้งหลาย ผู้ใคร่ศีลใคร่ธรรม ผู้ที่ควรจะได้ประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่มันอันตราย ไม่ว่าจะเป็น ชราภัย ภัยคือความแก่เฒ่า พยาธิภัย ภัยคือความเจ็บไข้ได้ป่วย ชาติภัย ภัยคือความเกิด มรณะภัย ภัยคือความตาย มันก็เบียดบังเข้ามาทุกวี่ทุกวัน ถ้าเราเห็นโทษเห็นภัยในสิ่งเหล่านี้ เห็นอนิจจังทุกขัง อนัตตาในสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ นามรูปังทุกขัง นามรูปคือตัวของเรานี้ก็เป็นทุกข์ นามรูปังอนิจจัง นามรูปคือรูปร่างของเรานี่ก็ไม่เที่ยง นามรูปังอนัตตา นามรูปคือตัวของเรา ที่สมมุติบัญญัติขึ้นมานี้ก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ถ้าเราปลงวางเสียอย่างนี้ได้ ทางของธรรมมันก็เปิด ถ้าเราไม่ปลงวางไม่สนใจศึกษาหรือใส่ใจ พุทธพจน์หรือคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เลย ทางแห่งธรรมก็ไม่เปิดก็ถูกปิดลงทันที ประตู สู่สวรรค์พรหมโลกพระนิพพานก็ถูกปิด แต่ถ้าใจเราเชื่อบาปบุญคุณโทษ เชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์ ประตูสวรรค์พรหมโลกพระนิพพานก็เปิด แม้เราจะยังเข้าไปไม่ได้ เราก็อยู่หน้าประตูนั้นซะก่อน เมื่อเราใช้สติปัญญาของเราฝึกประพฤติปฏิบัติ ไม่นาน เราก็จะได้กุญแจแห่งธรรม เปิดเข้าไปสู่ประตูแห่งมรรคผลพระนิพพาน อันนี้เป็นทางที่ดีๆที่พระพุทธองค์ ทรงประทานไว้ดีแล้ว นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไป เอาละวันนี้อาตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับธรรมะจากภูผา สมควรแก่เวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ แต่เพียงเท่านี้เจริญพร